สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัว Elfin EW11A นะครับ 11A เนี่ยเป็น ตัว converter นะครับ แปลงจาก RS 485นะครับลิงก์กับตัว power meter ของ Primus นะครับ ลิงก์มาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน Wi-Fi นะครับ เป็น Modbus TCP มาเข้าตัวลิงก์ เกาะกับตัวเราเตอร์นะครับเราเตอร์ของ Office นะครับตัวนี้แล้วก็มา control แล้วก็มอนิเตอร์ผ่านมือถือนะครับเนี่ย วันนี้ผมจะมาทำให้ดูก็คือใช้เหมือนเดิมครับ ก็จะใช้ Elfin EW 11A นะครับ 11A นะครับลิงก์กับตัว PLC Cimon นะครับ ผ่าน Modbus RTU นะครับ ตัวนี้เป็น PLC Cimon นะครับ แล้วก็ตัวมันก็จะมาเกาะนะครับ ใช้เป็นโหมด STA นะครับ STA ก็คือตัวนี้จะมาเกาะกับเราเตอร์ที่โรงงานหรือที่ออฟฟิศเรานะครับ แล้วก็ใช้มือถือนะครับ สั่งงานแล้วก็มอนิเตอร์ผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ อันดับแรกนะครับตัวนี้ผมก็จะมีตัว PLC นะครับตัวนี้ Cimon นะครับ มี port ตัวนี้ port 485อยู่ตรงนี้นะครับ ลิงก์เข้าตัว Elfin นะครับ EW 11A นะครับนี้ผ่านตรงนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะสายข้างนี้เป็น RS 485นะครับ RS 485ตัวนี้เป็นเสาอากาศนะครับตัวนี้ เสาอากาศ นะครับเสาอากาศ ผมจะทำให้ดูครับไม่ยากครับ เดี๋ยว set Cimon set ไม่ยากครับง่ายๆอันดับแรกนะครับ ผมจะมาดูตัว I/O นะครับเซตฝั่งตัว Elfin นะครับ ตัวนี้ IoT Service นะครับ IoT Service เปิดขึ้นมานะครับ รอนิดนึงนะครับ IP ที่ผมเซตไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานจากที่เรา connect ตัว Elfin ผ่าน Wi-Fi แล้วก็ fix IP นะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด edit นะครับ ผม fix IP ไว้ตัวนี้นะครับ 192.168.1.95 นะครับ แล้วก็ set baud rate นะครับ เป็น 9,600 N81 นะครับ เป็น half duplex ครับ เป็น Modbus เป็น Modbus RTU นะครับ ตัวนี้ แล้วฝั่งตัว อันนี้เป็น Wi-Fi จะเป็น Modbus TCP server นะครับนี่ผมขอ cancel ไปแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้คือฝั่งที่เราเซตตัว Elfin นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตามนี้นะครับ เป็น baud rate ตามนี้นะครับ เป็น Modbus RTU นะครับ แล้วก็ TCP server นะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ ไปเกาะที่เราเตอร์ของ Office นะครับ ปิดไปนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะไปเซตที่ฝั่ง PLC นะครับ PLC Cimon นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ผมมาที่ new นะครับไฟล์เรียก new project นะครับ ผมเรียก PLCS นะครับ ตัวนี้คือ PLCS นะครับ เนี่ย next ไป ตั้งชื่อโปรเจกต์ Elfin นะครับ EW111A นะครับ บัตร โอเคไปครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ เสร็จแล้วผมจะเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ผมมาที่โปรแกรม new โปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ผมเขียนเอา m แล้วกันนะครับ m m1 m1 นะครับ แล้วไป on y สักตัวหนึ่งออก y 10เสร็จแล้วถ้า y 10 on นะครับ y 10 on ผมก็ให้มันนับค่านะครับ f 93 clock 1 sec เพิ่มค่าทุกๆ1วินะครับ incp นะครับ d 0 d 0นะครับ ตามนี้เขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ผมก็จะสั่งจากมือถือมานะครับ สั่งผ่านมือถือก็คือ M สั่ง M1 on ให้ Y10 มัน on นะครับ Y10 on ก็จะให้มันนับค่า D0 แล้วเอาค่าไปโชว์ที่มือถือนะครับ ง่ายๆตามนี้นะครับ ผมเขียนโปรแกรมตอนนี้ผมต้องเซตพารามิเตอร์นะครับ มาที่พารามิเตอร์ครับ PLC parameter นะครับ ผมมาเซตฝั่ง ตัว เดี๋ยวนะครับ สั่งฝั่ง Modbus นะครับ ฝั่ง Modbus นี่นะครับ ฝั่ง Modbus ผมเซตตัวนี้นะครับ คือ coil ครับ coil ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้เป็น M นะครับ ตอนนี้มันเป็น Y อยู่ ผมจะไม่ใช้ Y ผมจะใช้ M แทนนะครับ เป็น M ครับ ก็คือ M0 นะครับ ก็ถ้า M0 ก็จะเป็น address 1นะครับ ถ้า M1 ก็จะเป็น address 2นะครับ input ก็ใช้ x ตามนี้ holding register ผมก็ใช้ D ไปแล้วกันนะครับ ส่วน input register ผมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน เปลี่ยนเป็น L แทนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็น L แทน แล้วก็ station ผมเปลี่ยนเป็น station 1นะครับ station ที่1นะครับตัวนี้คือเซตตามนี้นะครับ M0 นะครับ address 1นะเป็น coil status นะครับ แล้วก็ input ก็จะเป็น x นะครับ holding register เป็น D นะครับ แล้วก็ input register เป็น L แทนนะครับตัวนี้ตามนี้นะครับ เซตแค่นี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ แล้วก็มาดู channel นิดนึง channel 2ครับ channel 1เป็น RS 232ครับตัวนี้ channel 2เป็น RS 485เราใช้ 485นะครับ ก็คือตั้ง baud rate ให้ตรงกันครับ กับตัวฝั่งตัว Elfin นะครับ ฝั่ง Elfin เป็น 9600 N81 นะครับ ผมขอไปดูให้ดู แป๊บนึง แต่มันคลิกเข้ามาครับ นะครับ9,600 N81 นะครับนี่ ก็ตั้งให้ตรงกันนะครับ เนี่ย port 2นะครับ9,600 N81 นะครับตรงแล้วครับ default ตามนี้นะครับก็เซต2ที่นะครับเซตchannel 2นะครับเป็น RS485 นะครับนี่ แล้วก็เนี่ยดูตรงนี้ได้ครับเป็น RS485 นะครับแล้วก็ Modbus ครับกำหนด M นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดลงไปครับ ออนไลน์แล้ว connect ผ่าน USB นะครับผมตัวนี้ผมลิงก์ผ่าน USB นะให้ดู มาที่ออนไลน์แล้ว connection option ก่อน เนี่ยเป็น USB นี่โอเคครับผมใช้สายเส้นนี้ครับ USB ลิงก์ผ่าน USB ออนไลน์ connect ตัว PLC ตัวนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมลิงก์ผ่าน USB แทนแล้วก็ PLC ลิงก์กับตัวมือถือผ่าน Wi-Fi นะครับผ่านตัวนี้ Elfin ตัวนี้นะครับเป็นตัวเกาะเคาน์เตอร์ให้นะครับ ดาวน์โหลด Yes ผมลอง test ดูนะครับ เอาเมาส์มาคลิก M0 แล้วกด Shift Enter นะครับY 0 on แล้วครับไอ Y 10 on แล้วนะครับ นี่ครับ Y 10 on ครับโอ้ย แป๊บนึง นี่ครับ Shift Enter นะครับ Shift Enter Y 10 on ครับ คราวนี้ ผมจะใช้มือถือนะครับในการ connect ในการ control นะครับ เป็นพอ connect มือถือนิดนึงนะแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับมือถือนะครับผม connect แล้วนะครับ connect เข้ามามือถือผมก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ไปที่ Play Store นะครับไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อ Suppanel นะครับ HMI นะครับตัวนี้นะครับ Suppanel ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับอันนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็เปิดมันขึ้นมานะครับ เปิดมันขึ้นมา ผมจะมาที่นะครับมาที่ตรงนี้นะครับตรงขีดขีดตรงนี้ แล้วก็ new panel นะครับ ผมตั้งชื่อ panel นะครับอาจจะเป็น Test 3แล้วกันนะครับโอเคไปครับ ผมก็ได้หน้าตา design mode มาการเขียนครับ ผมจะเอาสั่งสวิตช์ตัวนี้นะครับ ผมจะสั่ง M1 ตัวนี้นะครับ M1 ผมก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับดินสอตัวนี้ แล้วก็ new control นะครับ new control panel ไปตรงนี้นะครับ ผมมาเลือกมาที่ connection ก่อนครับ ผมให้มันลิงก์ก่อน ผมจะลิงก์ผ่าน Modbus TCP นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้ว Modbus TCP นะครับ มาวางตรงไหนก็ได้นะครับ ผมก็ใส่ IP ของตัว Elfin นะครับ Elfin IP อะไรผมจำไม่ได้ ผมไปดูนิดนึง IP 192.168.1.95 นะครับ ตรงนี้นะครับ IP ของ Elfin นะครับ 192.168.1.95 นะครับ แล้วก็พอร์ต502นะครับพอร์ต502ครับ เสร็จแล้วก็ถามมาก็ตามนี้ได้เลย พอร์ต502นี่คือเซตที่ฝั่ง Elfin นะครับตัวนี้Modbus TCP เราเซตไว้เป็น502ครับตัวนี้ นะครับ พอร์ตตรงนี้เดี๋ยวให้ดูอยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับ ข้างนอกมีไหมข้างนอกไม่มีเข้าไปดูข้างในนะครับกด edit นะครับเข้าไป เนี่ยครับพอร์ตตรงนี้502นี่คือพอร์ตมันนะครับตอนนี้ ปิดออกมา เสร็จแล้วผมก็กด test ดูนะครับให้มันรู้ว่ามันลิงก์กันหรือเปล่านะครับกด test ข้างล่างตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ อันนี้มันลิงก์หาตัว Elfin นะครับมือถือลิงก์หานะครับลิงก์ผ่าน Wi-Fi นะครับตัวนี้ลิงก์ผ่าน Wi-Fi อยู่นะครับถ้าใครจะลิงก์ผ่าน 4G ก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับคลิปต่อไปจะทำให้ลิงก์ผ่าน 4G นะครับคืออยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้สามารถสั่งได้นะครับแต่ตอนนี้ให้ลิงก์ผ่านวงแลนเดียวกันนะครับก็คือผ่าน Wi-Fi อาจจะ Wi-Fi ภายในโรงงานนะครับอย่างเงี้ย ก็คือ access point นะครับตัวนี้ภายในโรงงานนะไปข้างนอกไม่ได้ใช้เฉพาะในโรงงานนะครับในออฟฟิศหรือในโรงงานครับ ลิงก์ผ่าน Wi-Fi ถูกไหมครับ ใช้ได้เฉพาะในโรงงานหรือในออฟฟิศนะครับตัวนี้หรือที่บ้านนะครับนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำให้ลิงก์ผ่าน 4G นะครับก็คือที่ไหนก็ได้ control ได้ ต่อไปกดถูกนะครับกดถูกตรงนี้ ลิงก์เสร็จแล้วผมก็จะสั่งสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ก็คือ M1 ตัวนี้นะครับให้มัน on นะครับ ผมมาที่ไข่ปลาที่อีกนะครับไอ้ตัวดินสอตรงนี้นะครับ แล้วก็ new control นะครับ เลือก new control ตัวนี้ ผมก็เลือกไปที่ button นะครับ button ตรงนี้นะครับ ผมเลือกสวิตช์ตัวนี้นะครับเลือกตัวบนครับสวิตช์ตัวบน ผมก็เอาสวิตช์มาวางครับใช้มือลากนะครับ มาวางตรงไหนก็ได้ มาวางตรงนี้ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปนะครับ นะครับคลิกเข้าไป ตรง state เนี่ยเราอาจจะ default ตามนี้คือเป็น0เป็น1นะครับ หรือจะใส่เป็น on หรือ off ก็ได้นะครับตรงนี้ state นะครับ0เป็น1แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาดูตัว link variable ครับเราก็ link เรามาที่ link variable ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก connection นะครับ ให้มันเป็น connection ที่เราสร้างไว้เป็น Modbus นะครับตัวนี้ เสร็จแล้ว ใส่ address ให้มันนะครับ เรา address M1 เราไป address ไหนเรามาดูที่ PLC นะครับ PLC มาดูที่ Modbus M1 เนี่ย M0 คือ address 1 ถ้า M1 จะต้องเป็น address 2ครับ ก็จะเป็น 00002 นะครับ ลองใส่เข้าไปเป็น 2ค่าจะเป็น boolean นะครับ อันนี้เป็นมันเป็นไม่ใช่ integer เป็น boolean นะ เพราะว่าตัวนี้คือ ตัวนี้เป็น ไอ้ status นะครับนะ ตัวนี้เป็น coin นะครับเป็น coin status ก็คือเป็น boolean นะครับสองอันนี้เป็น boolean นะครับ input กับเนี่ย status สองอันนี้เป็น boolean นะครับ0 1นะครับ เสร็จแล้วนะครับ002นะเป็น boolean แล้วก็กดถูกไปครับผมกดเครื่องหมายถูกเดี๋ยวนะ ไปดูเนี่ย เมื่อกี้ ปิดคือใส่ address ตรงนี้นะครับ0ทั้งหมด4ตัวนะครับไอ้0 5ตัวนะครับ แล้วก็เลข2นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกข้างบนนะครับนี่ address 0002นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาค่ามาโชว์นะครับ ค่า D0 D0 ตัวนี้นะครับ เอาค่ามาโชว์นะครับ เอาค่ามาโชว์ผมก็มาที่อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ดินสอนะครับ เราก็มาที่ new control นะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนจาก button เป็นlink variable นะครับ ตรงนี้ link variable ตรงนี้ เนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ link text นะครับ ผมก็มา ขยายไม่ได้นะเอามือลากขยายได้ นะ แล้วแต่ว่าคลิกเข้าไปครับ ผม connection ผมก็เลือก connection ที่ผมสร้างไว้นะครับ Modbus ตัวนี้แล้วแต่นะครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตามนี้ไอ้ตรง connection เนี่ย สร้างตอนแรกนะครับ ตอนแรกที่เราสร้างนะชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ address ผมมาดู D0 เป็นอะไร D0 ผมตั้งไว้อะไร Modbus เนี่ยครับ D0 ตรงนี้ D0 นะครับเป็น address เป็น holding register นะครับ เป็นจะขึ้นต้นด้วย4นะครับ holding register ขึ้นต้นด้วย4ก็จะเป็น4แสนนะครับ4แสน D0 จะเป็น401,000นะครับ 400001นะครับ ค่าเป็น integer นะครับ0เกินไปตัวหนึ่ง ค่านะครับก็เป็น integer นะครับ integer หรือจะ uninteger ก็ได้นะครับแล้วแต่ นี้นะครับ ถ้า uninteger ก็ไม่มีเครื่องหมายนะครับ ก็คือจะได้ถึง65535นะครับถ้า integer ก็30,000นะถึง30,000แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ อ๋อลืมครับใส่ผิดเลยเมื่อกี้เอาใหม่นะครับเนี่ย address ตรงนี้นะครับใส่401,000นะครับตัวนี้ address 401,000นะครับ แล้วก็ตัว data type นะครับ ก็เป็น integer นะครับตัวเลขครับ integer หรือ uninteger นะครับ ก็ได้ uninteger ก็จะเป็น65535นะครับ ไม่มีเครื่องหมายนะครับ ถ้า integer ก็มีเครื่องหมายก็คือลบ32,000ถึง32,000ครับประมาณนี้ เราก็กดเครื่องหมายถูกข้างบนนะครับตรงนี้ เครื่องหมายถูกข้างบน เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมกด run mode นะครับ run mode ก็มาที่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วกด run panel นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งให้มันลิงก์กับนี้ก่อน มันยังลิงก์ไม่ได้อยู่นะครับ รอมันลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันยังลิงก์ไม่ได้ ผมกลับไปที่ โหมดอันนี้ นิดนึงนะครับ ผมกลับไปที่โหมดดีไซน์นิดนึงผมมาดูที่ connection ตรงนี้นิดนึงนะครับ connection .95 ผมกด test ใหม่นะครับ อันนี้นะครับชื่อที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยชื่ออะไรเราเลือกตามที่เราใส่ตอนแรกเนี่ยคือตรงนี้ มันก็จะมีให้ ไป test ใหม่ test เจอแล้วครับ ถูกผมมาดู tag 0002 เป็น boolean ถูกต้อง state 01ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ address holding heater 41,000นะครับ ผมกด run ใหม่นะครับ เนี่ยครับค่ามาแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะกดสั่งเปิดนะครับ มาดู ผมจะขยายย้อนลงนิดนึง จะได้ให้เห็น แต่ตัวนี้มันเรื่องไอ้ตัว Elfin เนี่ยผมลองใช้ดูเดี๋ยวมันจะมีหลุดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับความ stable ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองสั่งดูนะครับ กดนะครับ Error นะครับแป๊บนึง เนี่ยครับ on แล้วครับ ค่าตัวนี้ก็จะนับนะครับ แต่ว่ามัน error บ่อยเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอมัน connect ใหม่นิดนึง นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลองเปลี่ยนเป็น 5G ก็ยังมีหลุดอยู่นะครับอันนี้ ลองแป๊บหนึ่ง เนี่ยกลับมาแล้วครับ ผมสั่งหยุดนะครับ stop นะครับ off นะครับ สั่ง on ใหม่นะครับ on จากมือถือนะครับ off จากมือถือ นะนี่ก็คือสั่ง on off จากมือถือได้นะครับ มันจะมีหลุดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ การ สั่งงานนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ผ่านมือถือนะครับ โดยใช้ตัว ไอ้ Suppanel นะครับตัวนี้ ผม run ใหม่ดู ปกติถ้าตอนอันนี้มันไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะกลางคืน นี่นะ อะไร เดี๋ยวผม ตอบก่อนแป๊บหนึ่ง ผมรู้แล้วปัญหามันหลุดน่าจะเกิดจากเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง กลับมานะครับ เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมแก้ปัญหามันหลุดบ่อยนะครับตรงนี้ผมลิงก์ใหม่ละที่มันหลุดบ่อยเมื่อกี้ผมลิงก์485นะครับ มันไปชนกับตัว ผมลิงก์485ที่เป็น temp control ด้วยนะครับ ก็คือ ตัว PLC นี่นะครับ ลิงก์ตัว Elfin ตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ485ตัวนี้ นะผมไม่รู้ เนี่ยผมลิงก์485นี้ ออกจากนี้ไปเข้า PLC ใช่ไหมครับไปเข้า PLC เสร็จแล้วก็พ่วงไปหาตัว ไอ ตัววัดอุณหภูมิด้วย มันเลยทำให้มันชนกัน นะครับ มันชนกัน อันนี้ผมเอาออกแล้วมันไม่หลุดละนะครับ นี่นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมมันหลุดบ่อยจังนะครับแต่ปกติมันก็มีหลุดอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่หลุดบ่อยขนาดนี้เมื่อกี้นะครับ อันนี้มันไม่หลุดแล้วนะครับผมลอง test ให้ดูใหม่ test on ใหม่เนี่ย on นะครับ สั่ง on นะครับ สั่ง off นะครับ สั่ง on สั่ง off นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การ ประยุกต์ใช้นะครับ คือการใช้ตัว Elfin นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ตัว converter นะครับ แปลงจาก เดี๋ยวนะผมให้ดู แปลงจากตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ให้เป็น RS 485 ไปเกาะกับไปลิงก์กับ PLC นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วตัวมันก็มี Wi-Fi นะครับนี่นะครับ เสา Wi-Fi นะครับ ฝั่งนี้เป็น 485 นะครับเสา Wi-Fi มาเกาะกับตัวเราเตอร์นะครับ มาเกาะกับตัวเราเตอร์ที่โรงงานนะครับ หรือที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็เอามามอนิเตอร์ผ่านมือถือนะครับ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับอาจจะประยุกต์ใช้กับยี่ห้ออื่นได้นะครับออมรอนมิตซูซีเมนนะครับเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ใคร สงสัยอยากถามเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับที่ LINE แอดนะครับ ThaiPLC นะครับ LINE แอด ThaiPLC นะครับ หรือไม่ก็ ถามอยู่ในอันนี้ก็ได้นะครับโทรมาถามก็ได้นะครับเบอร์ผมนะครับ 0897891691 นะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ